เนี่ย เห็นเขาบอกว่ามีตัวลายไม้นะตัวนี้ ลายไม้อันนี้หรือเปล่า หนึ่งพันบาททุกชิ้นนะครับ อืมเขาก็จะมีพนักงานคือมาเดินดูว่าสินค้าตรงไหนโดนรื้อออกเละเทะเขาก็จะมาจัดนะเนี่ย คนเขา มาเลือกซื้อก็น่าจะซื้อไปจำหน่ายต่อนะครับ อืมต้องบอกว่าตรงนี้ก็จะเหมือนกับที่เราไปซื้อของตามสำเพ็งนะครับก็คืออาจจะต้อง อ่าซื้อเพื่อที่ไปขายต่อนะฮะ อาจจะต้องไป อ่า คิว ซี หรือไปทำความสะอาดหรือบางท่านก็ขายตามสภาพนะครับ เปิดได้ไม่ได้นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เนี่ยฝั่งนี้มันเป็น เครื่องเสียงที่เป็นเครื่องเสียงโบราณแผ่นเสียงโบราณนะ พังนะไม่ได้ผมว่าน่าจะเปิดไม่ได้สักเครื่องเลย นะดูสภาพ นี่ตัวนี้มันเป็น ราคาตั้ง สี่พันห้าร้อย ก็มาขายแค่พันเดียวนะครับ ฝั่งนี้เขายกเห็นไหม คนเขายกลงมา แสดงว่าเขาเจอของดีแล้ว เนี่ยตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวไหนถูกตาต้องใจก็ยกกันไป นะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องเล่น แผ่นเสียงโบราณก็ดูสภาพเอานะ ผมคิดว่าคนที่จะซื้อส่วนนี้ไปนะคือเขาต้องซ่อมเป็นนะเนี่ย คือมันกระจกกระเจิกอะไรมันไม่ไม่อยู่ใน สภาพที่มันพร้อมจะใช้งานอ่ะเนี่ยดู เครื่องเล่นนี่คือแบบ คือเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย แต่คนที่เขาซ่อมเป็นอ่ะคือเขาอาจจะเอาไป อะแดปหรือไปทำให้มัน ใช้งานได้นะ อันนี้เป็นเครื่อง เครื่องเล่น แผ่นเสียงโบราณนะครับ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กระจกอะไรพวกนี้ร้าว ตัวอ่านหัวอ่านเข็มอะไรเงี้ย มันไม่หมุนไม่เดินนะ คนที่เขาทำเป็นผมว่ามันน่าจะไม่ยากนะเนี่ย นี่นะครับส่วนกลางนี่รู้สึกจะเป็น อ่า เครื่อง